อ่ะข้ามไปที่ฝั่งเกาหลีใต้กันมาดีกว่านะคะ มาดูสาวคนนี้ฮันโซฮีค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเธอดังแล้วก็ปังมากจริงๆนะคะ กับนางเอกเรื่อง Nevertheless นั่นเองที่ตอนนี้ก็ on air อยู่นะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะทำเอาแฟนๆนั้นใจแป้วนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยออกมาประกาศถอนตัวจากหนังเรื่องใหม่อย่างกระทันหันค่ะฮันโซฮีนะคะ นางเอกมาแรงจากแดนกิมจิที่ตอนนี้เนี่ยก็เปรี้ยงสุดๆเลยค่ะ กับบทนำในซีรีส์เรื่อง Nevertheless นะคะ รักนี้ห้ามไม่ได้ รวมทั้งก่อนหน้านี้นะคะ กับบทเมียรองตัวแสบแห่งซีรีส์ The World of the Married นะคะ ล่าสุดค่ะมีข่าวว่าเธอเนี่ยจำเป็นต้องถอนตัวจากโปรเจกต์หนังใหม่ ที่เธอนั้นจะได้ประกบพระเอกรุ่นพี่เจ้าบทบาทจูจีฮุน จากซีรีส์ The จากซีรีส์ Kingdom นะคะ และ Princess Hours ด้วยเหตุผลด้านสุขภาพค่ะ ทั้งนี้นะคะแถลงของต้นสังกัดของฮันโซฮีวัย ยี่สิบหก ปีก็ระบุว่าเนื่องจากตารางงานที่หนักหน่วงทำให้เกิดความอ่อนเพลียสะสม ซึ่งอาจส่งผลร้ายต่อสุขภาพในระยะยาว ทางนางเอกคนดังนะคะจึงตัดสินใจพักเบรกงานในวงการตามคำสั่งแพทย์ค่ะ แม้จะเสียดายไม่น้อยนะคะกับบทบาทอัยการสาวในหนัง Gentleman ที่เธอนั้นจะได้ประชันบทบาทกับจูจีฮุนสำหรับหนัง Gentleman นะคะจะเล่าเรื่องราวของนักสืบหนุ่มค่ะ ที่ถูกยัดข้อหาฆาตกรรมขณะกำลังตามสืบคดีสำคัญนะคะ และเพื่อจะยืนยันความบริสุทธิ์เขาต้องแท็กทีมกับอัยการสาวมากฝีมือ เพื่อเปิดโปงความจริง ทั้งนี้ค่ะทีมสร้างเตรียมประกาศรายชื่อนักแสดงที่จะมาแทนฮันโซฮีในเร็วๆนี้ พร้อมยืนยันว่าการถอนตัวของนางเอกดังนะคะ ไม่ส่งผลให้ต้องมีการเลื่อนการเปิดกล้องการถ่ายทำโดยหนังมีกำหนดฉายในปีหน้าค่ะ ส่วนตัวฮันโซฮีตอนนี้ปังมากดังมากนะคะซึ่งเธอกำลังพิจารณาซีรีส์เรื่องใหม่กับพักซอจุน
อืมครับผม อืม
หรือว่าหนุ่มพักแซลอยนั่นเอง
อ๋อ เออโอ้โห
หลายคนก็แบบ คาดหวังเลยว่าถ้าเกิดสองคนนี้มาเจอกันเนี่ยเรตติ้งต้องดีมากๆแน่นอนนะคะ
โอ้ต้องรอดูนะแต่ว่าไอ้เรื่อง Nevertheless นี่คือยังไม่จบใช่ไหมตอนนี้ยังคง
ค่ะ
on air อยู่ใช่ไหม
ใช่
อ่า
อี พี เจ็ดยังรู้สึกหน่วงๆนิดนึงนะคะ แล้วก็นาบี
อื ม
ซึ่งเธอเนี่ยเล่นเป็นนาบีในเรื่องนี้แหละ
อ่า
ทำเอาหลายคนก็เป็นหมากันไป หลังจากที่อยู่ๆก็กลับไปรักกับพระเอกซันนี่นะคะ
อย่าเพิ่ง spoil สิจีน่าเราไม่ spoil
อ้าวเหรอ <laughs> น้องพูดไปนิดเดียวเองไม่ทันแล้วเหรอเนี่ย
เออโอ้ไม่ทันแล้วเนี่ย
โธ่เสียดายจัง